นี่มันเรื่องมหัศจรรย์แห่งเทคโนโลยีชัดๆ สามารถพัฒนาประเทศเราได้เลยนะครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you
อี พี ที่ สาม ครับ ประเภทของ QR Code ที่ใช้กับ Starlims หลักๆจะแยกเป็น สอง ประเภทใหญ่ๆครับ ก็คือแบบ หนึ่ง ดี กับแบบ สอง ดี แบบ หนึ่ง ดี ก็คือ Barcode ที่จะเป็นเส้นๆ
คนเนี้ยพ่อฉันเอง
หัวล้านเหมือนกูเลย แต่แม่งมีบาร์โค้ดด้วย
อ่า ไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้เรียกส่งบาร์โค้ด มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ บาร์โค้ดในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีใช้กันอยู่นะครับ ในชีวิตประจำวันเราเลย ความแตกต่างระหว่างบาร์โค้ดกับ QR Code เนี่ยครับ ก็คือขนาดของข้อมูลที่ใช้เก็บครับ QR Code เนี่ยจะเก็บได้เยอะกว่า แต่จะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ บาร์โค้ดจริงๆแล้วก็เป็นแค่ตัวเลขที่เปลี่ยนฟอนต์ไปเป็นแท่งๆครับ คือคิดง่ายๆครับว่าบาร์โค้ดก็คือฟอนต์ชนิดหนึ่ง ฟอนต์แบบหนึ่ง แค่ช่วยในการเก็บข้อมูล เวลาอ่านมันจะแม่นยำแล้วก็รวดเร็วกว่าครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาดครับ ส่วนแบบ สอง ดี นะครับ ก็คือ QR Code ที่เราใช้กันเนี่ยครับ ที่เราสแกนจ่ายเนี่ยนะครับ ทั้ง บาร์โค้ดและ QR Code เป็นการพัฒนาเพื่อให้การอ่านข้อมูลนะครับ ทำได้อย่างรวดเร็ว จากเดิมที่ใช้คนอ่านครับ QR Code ย่อมาจาก Quick Response ก็คือสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่ใช้เป็นสัญลักษณ์แทนข้อมูลต่างๆ พัฒนามาจากบาร์โค้ด สอง ดี โดยบริษัทชื่อว่า Denso-Wave จากประเทศญี่ปุ่นครับ ตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในปัจจุบันครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า การชำระเงิน การโฆษณา QR Code ใช้งานง่ายครับ แล้วก็สอดคล้องกับเทคโนโลยีในปัจจุบัน เพียงแค่ใช้กล้องมือถือครับ ถ่าย QR Code มือถือที่สแกน QR Code ก็เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราหมดแล้วนะครับ ซึ่งช่วงโควิดก็ใช้จ่ายผ่าน QR Code ได้ทันทีครับ ภาษาบ้านๆเราก็เรียกกันว่าสแกนจ่ายนะครับ ถ้าในส่วนของ QR Code ใช้ใน Starlims เนี่ยก็คือจะมีข้อดีตรงที่ว่าบางครั้ง QR Code เนี่ยครับสามารถพิมพ์ออกมาในพื้นที่เล็กๆ ยกตัวอย่างเช่นบนขวดของเครื่องดื่ม พวกเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยครับ มันจะมีพื้นที่น้อยมาก หรือบนตัวอย่างของแพคเกจจิ้งที่ใช้เก็บเลือดนะครับ ในคลินิก โดยที่ QR Code เนี่ยครับสามารถเก็บข้อมูลได้มากถึง สี่พัน ตัวอักษรครับ ลองนึกภาพว่าประมาณ สี่พัน ตัวอักษรเนี่ยเก็บอยู่ในพื้นที่ QR Code เล็กๆ ประมาณหนึ่งคูณหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยก็สามารถทำได้ครับ นี่มันเรื่องมหัศจรรย์แห่งเทคโนโลยีชัดๆ คำถามที่ว่าทำไม QR Code หมดอายุ หรือว่า QR Code มีวันหมดอายุไหม QR Code บางครั้งเราสร้างขึ้นจากในอินเทอร์เน็ตครับ เว็บที่เราไปใช้สร้างเนี่ยกำหนดจำนวนวันที่สร้างเอาไว้ครับ แต่ตัว QR Code เองเนี่ยไม่มีวันหมดอายุครับ ปัจจุบันบางที่ก็ใช้ QR Code ในการส่งเสริมการขายก็มีนะครับ เคยได้ยินโฆษณาผ่านหูกันบ้างไหมครับ ที่บอกว่า สแกน QR Code ใต้ฝาเพื่อลุ้นโชค
แค่สแกน QR Code ใต้ฝาก็มีสิทธิ์ลุ้น ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สแกน คิว อาร์ พิมพ์โค้ดใต้ฝา
อะไรทำนองนี้ครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ การทำงานจริงของ Starlim เวลาที่ QR Code ถูก gen ออกมานะครับ ก็จะ gen ออกมาเป็นสติ๊กเกอร์ QR Code ครับ ออกมาแปะที่ตอนรับตัวอย่างเข้าห้องแลบเลยครับ มีตัวอย่างกี่อันเราก็ปริ้นสติ๊กเกอร์ออกมาตามจำนวน ปริ้นปั๊บแปะปุ๊บ เวลาอ่านข้อมูล ก็ยิงจากมือถือเลย หรือว่ายิงจากเครื่องอ่านบาร์โค้ดเลยครับ ง่ายไหมครับ ทำไมเราไม่ใช้เพื่อควบคุมคุณภาพที่ห้องแลบเราล่ะครับ หรือว่ากลัวว่าการทำงานมันจะง่ายครับ การปริ้นบาร์โค้ดหรือ QR Code ออกมา พิมพ์ได้จากทางเครื่องพิมพ์ทุกประเภทเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปริ้นแบบเลเซอร์ หรือเครื่องปริ้นแบบ inkjet หลักใหญ่ใจความสำคัญอยู่ที่จำนวนและต้นทุนในการปริ้นครับ ถ้าต้องปริ้นบ่อยหรือปริ้นเยอะหรือปริ้นเป็นประจำเนี่ย ก็แนะนำเป็นเครื่องปริ้นบาร์โค้ดโดยเฉพาะครับ ต้นทุนของการปริ้นก็จะถูกมากครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในภาพครับ พอมาถึงขั้นตอนในการอ่านนะครับ การอ่านบาร์โค้ดหรือ QR Code เนี่ยครับ ถ้าประหยัดที่สุดก็คือใช้มือถือเราในการอ่านบาร์โค้ดเลยครับ มือถือเรามีกล้องถูกไหมครับ ถ้าเอาแบบมืออาชีพก็จะใช้เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดที่มีหลายรูปแบบครับ มีขายตามท้องตลาดครับ แล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานเลยครับ มีตั้งแต่ราคาแสนถูกนะครับ ไปถึงราคาแสนแพงที่มันเน้นเรื่องคุณภาพ แล้วแต่ชอบเลยครับว่าชอบตัวไหน ส่วนของ Starlim เนี่ยสามารถ Connect ได้หมดครับ จริงๆขั้นตอนนี้เราจะเห็นกันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วครับ บาร์โค้ดที่เห็นได้ง่ายที่สุดก็คือตามร้านสะดวกซื้อครับ หรือในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆครับ ส่วน QR Code เนี่ยที่พวกเราสแกนจ่ายในชีวิตประจำวันเลยครับ เร็วง่ายนะครับ แอปเป่าตังก็มีนะครับ ฟังแล้วอยากเอามาใช้ในห้องแลบบ้างยังครับ ทั้งหมดที่เล่ามาครับ หลักๆก็คือต้องการบอกว่าในห้องแลบ Starlim เรา gen QR Code เพื่อความแม่นยำมานานแล้วครับ เหมือนกับที่เวลาเราเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วเราเห็นสินค้าใน เซเว่น อีเลฟเว่น เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีบาร์โค้ดติดมาด้วย ตั้งแต่ต้นทางเนี่ยครับของโรงงานที่ผลิตสินค้านั้นๆเลย เวลาที่เราต้องการที่จะ track สินค้านั้นย้อนกลับไปที่ต้นทางเนี่ยครับ ก็ดูจากตรงบาร์โค้ดเนี่ยแหละครับ ตัวบาร์โค้ดก็จะเก็บข้อมูลที่สามารถย้อนกลับไปว่ามีส่วนผสมอะไรผลิตขึ้นเมื่อไหร่ ได้เลยครับ QR Code และ Barcode เนี่ยครับเป็นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์ และสามารถนำมาใช้เสริมความแม่นยำและความรวดเร็วในการทำงานนะครับของห้องแลบได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากผู้ใช้งานหรือผู้ปฏิบัติงานนะครับเข้าใจวิธีการใช้นะครับก็ยิ่งสามารถใช้งานได้อย่างง่ายๆ ไม่ยากอย่างที่หลายๆ คนกลัวครับ ใช้เถอะครับ มันอาจจะเป็นส่วนเล็กๆ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าส่วนเล็กๆ พวกนี้แหละครับ สามารถพัฒนาประเทศเราได้เลยนะครับ วันนี้เรื่อง QR Code กับ Starlim นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับ หรือถ้าใครมีคำถามนี่ครับ กดมาได้ที่ตรงนี้เลยครับไลน์มาถามได้นะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณนักวิทย์แห่งสยามประเทศที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับ สวัสดีครับ